How far out does the indigo go? Pointless find out, take the longer way home. Have my body all superimposed right on top of yours.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Friday นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับบิกินี่เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำก็จะมีการตอบคำถามยอดฮิตนะคะ ที่ออมเจอบ่อยๆนะ แล้วก็แชร์วิธีการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำเลือกซื้อชุดบิกินี่ของออมนะคะ ทำไมออมถึงเริ่มกล้าใส่ชุดว่ายน้ำกล้าใส่บิกินี่ก็จะขอตอบแบบง่ายๆเลยว่าเพราะว่าอยากใส่ค่ะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน ไม่มั่นใจในรูปร่างนะคะทั้งที่แต่ก่อนอะจะบอกว่าเราผอมกว่านี้อีก ก็คงเหมือนเพื่อนๆหลายคนแหละที่แบบยังมีความแบบเขินๆอายๆกลัวโดนแซวแต่ลึกๆข้างในแล้วนะคะ เราก็อยากจะก้าวผ่านก้าวข้ามความไม่มั่นใจแล้วก็ความเขินอายเหล่านี้ไปให้ได้นะ แล้วเราก็ติดตามนะคะอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า plus size model นะคะ ทั้งที่เป็นคนไทยแล้วก็เป็นชาวต่างชาติ เราก็เห็นเขาแต่งตัวนะคะ เขาใส่ชุดว่ายน้ำไปทะเลใส่บิกินี่ แล้วก็กลับมาคิดว่าทำไมเราจะใส่บ้างไม่ได้ ทั้งที่จริงๆการใส่บิกินี่หรือชุดว่ายน้ำไปทะเลหรือไปลงสระต่างๆนะคะ มันคือเรื่องปกติที่แบบในโลกสากลน่ะ มันคือชุดที่ถูกกาลเทศะในการไปทะเลในการเล่นน้ำนะคะ แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้มีกฎข้อไหนระบุว่าจะต้องเป็นคนผอม หรือจะต้องมีซิกแพคจะต้องเอวคอดเท่านั้นถึงจะใส่บิกินี่ได้ คือจริงๆไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนนะ มันก็ใส่บิกินี่ใส่ชุดว่ายน้ำได้หมดแหละ หุ่นทุกแบบก็คือหุ่นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะใส่บิกินี่ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลง IG อวดสักหนึ่งแมท พอเราเริ่มก้าวที่หนึ่งแล้วอะก้าวต่อไปอะมันจะเริ่มง่ายขึ้น คำถามยอดฮิตตอบมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรอยดำรอยแดงนะคะ หรือว่าพวกเซลลูไลท์พวกรอยบนร่างกายเนี่ยแหละ รวมถึงเรื่องความคล้ำนะคะของจักแร้และน้องขาหนีบว่าเวลาใส่บิกินี่เราทำยังไงกับรอยพวกนี้เราไม่เขินหรอ เราไม่อายรอยพวกนี้หรอ แล้วก็หลายๆคนอ่ะชอบเข้าใจผิดว่าเราไม่มีรอยพวกนี้แล้วก็จะ DM มาถามว่ามีวิธีการแก้รอยพวกนี้ยังไง จริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็มีรอยนะ มีแบบพวกเซลลูไลท์มีจุดด่างดำจักแร้ก็แบบไม่ได้แบบเนียนขาวเป็นกระดาษอะไรขนาดนั้น ช่วงแรกที่เริ่มใส่บิกินี่ก็ต้องยอมรับอีกว่าก็มีความเขินอายกับพวกรอยต่างๆเหล่านี้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีความแบบเอาคอนซีลเลอร์กลบ มีความเอาแบบแป้งกลบนะ แต่ต่อมาเราก็ตระหนักได้ว่าขี้เกียจ <laughs> ไม่รู้จะปิดทำไมเราว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอะทุกคนมีเราก็มียิ่งแบบขาเรานี่คือลายมาเพราะว่าเราเป็นคนน้ำเหลืองไม่ดีนะคะคนที่น้ำเหลืองไม่ดีจะรู้กันสำหรับเราเราว่าเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับความคิดของเราวิธีการคิดของเรามุมมองของเรามากกว่าตัวเราเองเริ่มมองการใส่บิกินี่ใส่ชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติมองพวกรอยต่างๆเป็นเรื่องธรรมชาติเลิกแคร์เลิกสนใจคำพูดของคนอื่นแล้วเราก็จะมีความสุขกับการที่เราได้แต่งตัวนะคะได้ใส่บิกินี่สักหน่อยได้แบบโชว์ผิวต่างๆเนาะแต่ในส่วนของเรื่องรักแร้นะคะถ้าใครยังไม่มั่นใจจริงๆออมีตัวช่วยมานำเสนอค่ะเขาไม่รู้เลยเนาะว่าขายของ <laughs> ขอขายหน่อยแล้วกันเนาะนานๆทีจะได้ขายนี่นะคะ Twice a day Brightening Deo Serum เป็นเซรั่มสำหรับทา รักแร้นะคะตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่าจะช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสแล้วก็ความเรียบเนียนของรักแร้แล้วก็ทำให้ขนใหม่ที่ขึ้นมานะคะขึ้นช้าลงด้วยที่สำคัญที่ออมชอบในเจ้าตัวนี้มากๆเลยก็คือน้องเขาช่วยลดกลิ่นกายได้แบบดีมากขอพูดนิดนึงอย่าหาว่าเราน่าเกลียดเลยนะ <laughs> คือเราอะทาเจ้าตัวเนี้ยตอนเช้าก่อนจะไปทำงานใช่ไหมแล้ววันนั้นมันเป็นงานที่แบบออกกองอะมีความแบบต้องวิ่งต้องเหนื่อยต้องร้อนวันนั้นอะจักแร้ก็คือแบบไม่มีกลิ่นเลยแล้วตอนกลับมาบ้านนะก็คือความเหนื่อยใช่ไหมแล้วก็ล้างหน้าอย่างเดียวแล้วนอนเลย <laughs> ไม่ได้อาบน้ำตื่นขึ้นมาอีกวันนะคะจักแร้ก็ยังคงไม่มีกลิ่นอยู่นะคะคือแบบ เด็ดดวงมากเดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อเขากันนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเจลเจล จะบอกว่าตอนที่ได้มาแล้วลองใช้อะลองทาดูอะเนี่ยเห็นปะมันจะมีความหนืดๆตอนแรกก็คือตกใจมากว่าแบบ มันจะดีหรอวะมันจะแบบซึมเข้าผิวหรอเพราะว่าความรู้สึกตอนถูมันหนืดมากเลยแต่จะบอกว่าพอทิ้งไว้สักพักเนื้อผลิตภัณฑ์อะจะแมทเลยจะแบบเรียบลื่นแล้วก็แบบไม่เหนียวเลยเดี๋ยวเราจะลองเอาสำลีนะคะลองแปะพิสูจน์ดูว่าน้องเขาเรียบลื่นหรือยังนะ นี่ไม่ติดหายไปเลยนี่ได้ยินเสียงไหมก็คือเรียบหายไปเลยนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ออมชอบมากเลยเพราะว่าน้องเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
นี่ก็จะเป็นภาพ before and after นะคะ หลังจากที่เราใช้ตัว Twice a day ไป 1 เดือนเต็มๆนะคะ จริงๆ ช่วง 2 อาทิตย์แรกเราก็เริ่มรู้สึกว่าตุ่มหนังไก่ลดลง โดยเฉพาะรักแร้ด้านซ้ายตุ่มขนคุดเยอะนิดนึง ก็จะสังเกตได้ว่ารักแร้เรียบเนียนขึ้น แล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
แล้วเจ้าตัวนี้นะคะไม่มีกลิ่นนะคะเหมาะกับบางคนนะคะที่จะชอบใช้แบบผลิตภัณฑ์ดั กลิ่นที่ไม่มีกลิ่นนึกออกปะแบบแค่อยากไม่มีกลิ่นเฉยๆแต่แบบไม่ได้อยากเติมกลิ่นอะไรลงไปหรือสำหรับใครที่ใช้เจ้าตัวทารักแร้นะคะแล้วกลัวกลิ่นพวกผลิตภัณฑ์เนี้ยมันตีกับน้ำหอมที่เราฉีดเราก็สามารถใช้เป็นเจ้าตัว Twice a day ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่มีกลิ่นเนาะก็ถ้าใครสนใจ Twice a day นะคะเดี๋ยวออมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อสอบถามและสั่งซื้อไว้ให้เนาะต่อมาก็จะเป็นวิธีการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำและบิกินี่ในแบบของเรานะคะต้องย้ำว่าในแบบของเราคือเราก็แบบไม่อยากใช้คำว่าสอนเลือกหรืออะไรคือเราอยากแชร์วิธีการคิดวิธีการเลือกของเรามากกว่าเนาะบิกินี่ตัวแรกของออมออมเลือกซื้อยังไงคือออมจะเลือกซื้อจากแบบที่ที่เราสามารถลองใส่ก่อนได้นะคะตัวนี้เราซื้อมาจาก H&M ก็คืออย่างที่เราบอกมันเป็นที่ที่สามารถลองใส่ก่อนที่เราจะซื้อได้เพื่อที่จะได้ดูว่าเราใส่แบบนี้เหมาะไหมเราใส่ตัวนี้แล้วเรามั่นใจไหมแล้วก็ไซส์ประมาณเนี้ยเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะเพราะบิกินี่บางตัวรอบอกมันใหญ่ก็จริงแต่ว่าตัวเต้าบิกินี่มันอาจจะเล็กไปสำหรับหน้าอกของเราเนาะซึ่งเราก็เคยเจอมานะคะดังนั้นถ้ายังไม่เคยซื้อยังไม่มีประสบการณ์ในการซื้อบิกินี่เราคิดว่าการที่ได้ลองก่อนซื้อเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะอย่างที่บอกว่าในช่วงแรกเราก็ยังมีความเขินอยู่นะคะเราก็จะเลือกบิกินี่ที่ท่อนล่างไม่ได้เว้าขึ้นสูงมากแล้วก็จะเลือกท่อนล่างที่มีความแบบว่าเอวสูงนิดนึงก็จะยังแบบปิดพุงปิดอะไรอยู่แต่ว่าก็มีความโชว์ขาท่อนบนตัวเต้านะคะเราก็จะเลือกเต้าที่มีความใหญ่หน่อยเพราะว่าเราเป็นคนหน้าอกแบบคับใหญ่อีกอย่างนะคะตัวท่อนบนนะเราก็จะเลือกท่อนบนที่แบบมีความแข็งแรงนิดนึงเวลาเราเคลื่อนไหวอะเราจะได้ไม่รู้สึกเคอะเขินนะคะจะได้รู้สึกมั่นใจเวลาแบบขยับตัวเดี๋ยวทีนี้ออมจะพูดวิธีการเลือกซื้อบิกินี่รวมๆของออมนะคะว่าทุกตัวที่ออมเลือกซื้อมาแล้วที่ออมชอบเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบไหนเนาะคือบิกินี่ทุกตัวที่เราชอบที่เราเลือกซื้อนะคะจะมีจุดร่วมจุดหนึ่งนะคะที่จะเหมือนกันก็คือสายตรงเนี้ยต้องแข็งแรงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราจะเน้นอะไรที่มันเป็นแบบว่าคล้องคอนะคะเพราะว่าสายที่คล้องคออ่ะมันจะทำให้ support หน้าอกเราได้ดีกว่าสายที่เป็นแบบอย่างเงี้ย
ตัวนี้เราก็ซื้อมาจาก H&M เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้ท่อนบนจะเป็นแบบผูกคออย่างที่เราบอก คือมันจะรับทรงหน้าอกได้แบบดีมากเลย ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะหลุดไปไหนนะคะ แต่ก็ต้องมัดแน่นๆนิดนึง ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราอยากหยิบมาให้ดูนะคะ น้องคนนี้จะออกแนวน่ารักหน่อย ท่อนบนเป็น feel แบบกึ่งๆเกาะอกนิดนึง ใครยังแบบเขินอยู่ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราแนะนำนะ เพราะว่า มันจะเก็บเนื้อด้านข้างได้ด้วยนะคะ
หรือถ้าใครไปถึงขั้นที่อยากลองใส่บิกินี่ที่มันแบบเปิดสุดเว้าสุดมีความแบบสายจิ๋วผูกเชือกต่างๆ ส่วนตัวเราก็จะเลือกเป็นแบบผูกคอนะคะ อย่างที่บอกเลย แล้วก็จะเลือกตุงเต้าสามเหลี่ยมให้มันแบบเลื่อนได้ปรับได้นะคะ หรือแบบดูให้มันใหญ่หน่อย แล้วก็เทคนิคในการใส่ท่อนล่างนะคะ คือเราจะไม่ใส่ให้เส้นข้างตัวมันต่ำลง คือถ้ามันเว้าขึ้นสูงๆอ่ะ มันจะทำให้ขาเราอ่ะดูยาวขึ้น แล้วก็ดูแบบมี curve ขึ้นนะคะ
อันนี้เราก็จะใส่แบบเชือกข้างตัวอยู่ต่ำกับแบบอยู่สูงให้ดูนะคะว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงเนาะ
คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เราจะพูดรู้เรื่องไหมนะคะ เพราะว่าง่วง <laughs> คือทำงานเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ออมก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ